แล้วท่านผู้ชม จะทำการถอนนั่นเลยนี่นะครับ นี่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 ดูดูเป็นตัวอย่างเอาอีกกอหนึ่งกอใหญ่ๆนะ มาหนึ่งสองสาม นี่นะครับ ต้นถั่วลิสงของเขานะครับนี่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 ครับมันจะเม็ดออกตาม ตามเก้ามันหรือว่าตามหากมันนะครับนี่เม็ด ต้นถั่วลิสงครับถั่วลินเขาเขาได้ครับ ดูดีๆครับ มา ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็น เฮ้ย มาได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับพบกับผมคุณชายยาลองนะครับผม วันนี้ก็จะมาถอนรากถอนโคนเฮ้ยมาใจครับถอนต้น อ่าโทดินสงนะครับโทดินสงนะครับอ่าทุกคน ยังมาคู่มาเคยว่าต้นดินสงเป็นจะได้เป็นแบบไหนนะฮะก็ลองติดตามดูว่าสวนคุณชายยาดองอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็นภูเขาสวยงามมากครับนี่เป็น ภูเขาเจ้าแม่นางนอนนะครับดูเนอะข้างหลังสวยขนาดนะครับผมเฮ้ยจะมาถอนให้ดูว่า โทดินสงเป็นแบบไหนเออทุกคนยังไม่เคยหู้ไม่เคยหันบางคนนะครับเป็นชาวไร่ชาวนาในได้หันแน่นอนครับแต่ว่าเป็นคนเมืองกรุงอาจจะมาหู้โทดินสงโอ้ยหน้าตาเป็นแบบไหนต้นเป็นแบบไหนจะได้นะครับลองติดตาม นี่นะท่านผู้ชมนะครับ แบบนี้นะครับต้นโทดินสงครับที่บางคนยังไม่เคยเห็นนะครับหน้าตาจะเป็นอีครับหลังที่เขาปลูกมาสักสามเดือนก็ได้ครับผม เนี่ย
Okay.
พอใบมันแห้งมาประมาณนี้นะครับ นี่นะใบมันแห้งมาขนาดนี้เขาก็มาทำการถอนนะครับ ถั่วลิสงนะครับว่ามันจะได้ หนักไม่หลายนะครับ ท่านผู้ชมเราจะทำการถอนนะครับมาถอดมาอีก
Okay.
นี่โอ้โหติดเยอะนะครับท่านผู้ชมดูให้ดีนะฮะการถอนนะครับมาโอ้โห สุดยอดครับนี่คือการถอน ต้นดินสงนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ สุดยอดมาก แทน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  นี่ เนี่ยผู้ที่ถอนก็ถอนไปครับ นี่นะครับคนถอนนะครับ เนี่ยถอนถอนมาถอนมา ไหนดูหน่อยดูหน่อย เนี่ยมันจะติดมาเป็นย่อมๆจะติดมาตามรากของมันนะฮะ นี่นะครับผมท่านผู้ชมข้างข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นภูเขานะฮะหมอก ทะเลเต็มเลยฮะนี่ครับสวยงามมากครับ นะครับภูเขา อ่าลอยนางนอนนะลอยเจ้าแม่นางนอนนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเราจะไปคัดกรองอีกทีเนอะ อ่ามาถึง เวลาวิธีเก็บการเกี่ยวเกี่ยวเก็บเก็บเกี่ยวนะครับคือเล็ดเขาเป็น เป็นขั้นเป็น นี่ครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือเป็นเฮ้ยจะเป็นเม็ดกะเป็นฟักเป็นยวงนะครับ อ๋อนี่แล้วก็มา นี่แห่กำหนึ่งแล้วก็ ไว้ล่างคือสูงสะอาดเห็ดก็เอาไปต้มนะครับเอาไปต้มกินเอาไปต้มแดกครับโอ้ยขอสมาภัยเถอะผู้ขอสุภาพเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อถั่วลิสงของเขานะครับ นี่คือวิธีการเน็ด คือบิดเอาเป็นเป็นฟักเป็นหน่วยนะครับบิดออกนะกะเด็ดเอานะครับเนาะ เออ หายแตะนี่ นี่นี่นี่ โอ้ นี่ท่านผู้ชม นี่วันนี้ ผู้ช่วยมาครับ มาถอน ต้นถั่วลิสง ผู้ชม น้ำที่จะต้มถั่วลิสงเฮาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้เฮาก็เท ลงไปเทลงไปเนี่ยครับ ต้มถั่วลิสงกันนะครับท่านผู้ชม ดีเด้อท่านผู้ชมเอ๋ย อันนี้คือหม้อเฮาต้มถั่วลิสงนะครับเฮาจะมาเปิดดูว่า มันจะสุกหรือยังน้ำจะแห้งก็ นะครับดูเด้อท่านผู้ชมเอ๋ย
Okay.
โอ้ โหเปิดมาได้กลิ่นหอมขนาดครับว่ามันสดๆจากไร่ครับเนาะนี่ครับน่าจะสุกแล้วครับผมเนี่ยเราเขาจะไปเทคือมันเย็น ซ่อยๆให้กำเขาก็ลองมาแกะชิมพอเนาะมันจะล้ำแค่ไหนนะครับสดๆจากไร่เนี่ย นี่ครับวิธีการต้มโอ้น้ำจดจะแห้งแล้วครับ เออน่าจะสุกครับผมทำการปิดโกกปิดแก๊สเตอะโอ้น้องเอ้ย
Okay.
นี่ท่านผู้ชมสุกเรียบร้อยเราก็ทำการเทใส่ตะกงตะกร้าให้ครับตึ๊เนาะ แล้วคือมันเย็นสักพักนะครับ นี่ มันเย็นสักพักเขาก็มาแกะชิมมาครับรสชาติจะเป็นจะได้นะครับเนาะ
Okay.
นี่ท่านผู้ชมหลังจากต้มเสร็จนะฮะเราก็ชิมนะฮะ นะ อะไรเลย คือแบบ มันหอมมากครับมันหอมมากครับมันหอมมากครับของสดๆเนี่ย จะแตกต่างแบบคนที่เล่ขายฮะ เนี่ยเก็บเองกินยัง อร่อยมากครับ สุดยอดครับนะฮะวิธีการกินนะต้องกินแบบนี้กินแบบนี้ถึงจะอร่อยฮะนี่นี่ อืม อืม อะไรอะไร คือ เก็บจากสวน ที่แบบสดๆนะฮะอร่อยมากครับ นะ นะครับ แล้วก็ ใส่ปากแบบนี้วิธีกินแบบนี้แบบอร่อยแบบนี้ อืม สุดยอดครับ อืมรสชาติมันหอมจริงๆฮะ เหมือนว่าเราเก็บมาสดๆเนี่ย เวลาต้ม ทานหรือกินเนี่ย มันจะแตกต่างกับของคนอื่นที่มาเล่ขายแบบเก็บมาเป็นสี่ห้าวันเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยมันจะไม่อร่อยนะครับบอกว่า เก็บสดๆแบบนี้ รสชาติหอมแต่แต่ครับ อีก้าเลยของแต้แน่นอนครับผม นี่นะท่านผู้ชมสายลุงนะครับสวยมากนะครับ อ่าจะสังเกตดูเนี่ยจะมีสองตัวนะฮะข้างบนตัวนึงฮะข้างบนจะจางไปแล้วครับแต่ข้างล่างยังสีค้ำเข้มสวยงามนะครับสายลุงนะครับผม ตัวคู่กับตัวเมียนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับผมวันนี้ หลังจากเรา ถอนถั่วดินแล้วก็ชิมไปเรียบร้อยจะมาปิดฉากแบบภาพสวยๆเนี่ยนะฮะดูครับสายลุงสวยๆครับผม โอเค เจอเจอกันใหม่